เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกม haikyuu fly high จากทาง Garena กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสำหรับสายฟรี แล้วก็สายดองทุกๆท่านเลยนะครับผมที่สนใจในส่วนของตัวท็อปทุกตำแหน่งเนี่ยสายดองกาชาแบบเราๆเนี่ยต้องมีตัวไหนบ้างนะครับ หรือต้องข้ามตัวไหนบ้าง ผมจะไล่ไปตั้งแต่ตำแหน่ง WS OP ตัว Setter ไปจนถึงตัวบล็อกเลยนะครับผมมีให้ครบในคลิปเดียวเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าความสามารถของแต่ละตัวเนี่ยจะโหดมากแค่ไหนก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำไลน์ซีการ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม haikyuu fly high จากทาง ไลน์ซีการ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ในส่วน มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวแรกเนี่ยก็คือตำแหน่ง WS ที่มีความสามารถในเรื่องของการตบแรง แล้วก็การรับลูกนะ นั่นก็คือซากุสะนั่นเองนะครับผม ตัวซากุสะเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเด่นในเรื่องของการตบบอลมากๆเลย นี่ค่าตบบอลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 163 นะครับ ยังไม่รวมเรื่องของ status ต่างๆ ที่ได้จากกองเชียร์หรือจากตัวสายสัมพันธ์ทั้งหลายแหล่ด้วยนะครับผม ถ้ารวมๆกันเนี่ยก็น่าจะสูงมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าระดับเดียวกันกับตัว SP เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมาที่หลังตัว SP ด้วยนะครับ อาจจะช้าไปบ้างสักหน่อยนึง แต่ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างถือว่า overpower มากๆสำหรับคนที่อาจจะดองรอไว้เพื่อหาตัวระดับ WS ตัวเดียวเนี่ยยังไงตัวเนี้ยก็น่าจะตอบโจทย์อยู่แล้ว อย่างพวก skill ตบหนักเนี่ยมันค่อนข้างเด่นมากๆนะครับ เพราะว่าแต่ละ skill เนี่ยจะเอื้อในเรื่องของการตบแรงหมดเลย อย่าง skill เนี่ยเป็น skill ติดตัวนะครับ จะเพิ่มในเรื่องของการตบแรงให้กับตัวซากุสะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับ แล้วยังเพิ่มในเรื่องของการรับลูกด้วยนะครับอีก 20% อันนี้คือตอนเริ่มเกมไปเลยนะ ก็จะให้มาแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ารับลูกเนี่ยพลังตบหนักของเรานะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 6% ด้วย แต่สูงสุดเนี่ยน่าจะไม่เกิน 3 ครั้ง อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างช่วยทีมได้เยอะเลยนะครับ เริ่มเกมปุ๊บได้เรื่องของค่าตบแรงเลย พอ combo เรื่อยๆเนี่ย แล้วก็จบที่ skill ตบอย่าง skill นี้เลยนะครับ อย่าง skill ซากุสะเป็นท่าไม้ตายเนี่ย จะเปลี่ยนวิธีการหมุนของลูกบอลนะครับผมเป็นชื่อท่าโคตรเท่เลย คือจะได้ในเรื่องของการตบหนักที่สูงมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าตัวซากุสะเนี่ยอยู่ในแดนหลังนะครับ จะได้ในเรื่องของการตบหนักเพิ่มไปอีก 40% เลย อะไรๆก็ตบแรงตบแรง ถึงว่า meta ตบแรงเนี่ยต้องเป็นซากุสะเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้ก็ค่อนข้างโหดสำหรับ WS เลยนะ ใครที่กำลังเก็บตัวหรือว่าอยากได้ตัวละครตัวนี้รออยู่เนี่ย ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม และอีกตัวหนึ่งในตำแหน่ง WS ที่ควรมีด้วยเหมือนกันเนี่ยที่เป็นสายตบหนักนะครับ หรือว่าตบแรงเนี่ยก็คือทางฝั่งของโบคุโตะนั่นเอง ตัวโบคุโตะเนี่ยก็อยู่แล้วนะครับผมเป็นตัวระดับ SP ที่อัปเกรดสูงมากกว่า UR ตัวขี้ก้างของเขาอ่ะ ตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ main โบคุโตะโดยเฉพาะเลย เพราะเป็นตัวละครที่โดดเด่นในเรื่องของการตบมากๆ แต่จนแล้วจนรอดนะครับ ก็ยังมีเงื่อนไขให้ตัวโบคุโตะเนี่ยได้เล่นค่อนข้างยากมากเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราเร่งในส่วนของการปลุกพลังไม่ได้หรือว่าปลุกขวัญแล้วก็กำลังใจไม่ได้ที่เป็นลูกไฟขึ้นนะครับ จะทำให้โบคุโตะเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่น combo skill set นี้ได้ก็คือเซตท่าตบของเขาที่เพิ่ม damage เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 260% เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีปลุกขวัญเนี่ยจะกลายเป็นการตบธรรมดาก็คือแค่กระโดดแล้วก็ตบเฉยๆ ไม่ได้มี damage อะไรมากมายก่ายกองขนาดนั้นนะครับ เลยทำให้โบคุโตะเนี่ยมีเงื่อนไขค่อนข้างลำบากสำหรับคนที่มีค่าพลังแล้วก็การปลุกใจที่น้อยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดกันนิดนึงนะครับว่าจะมีตัวไหนเนี่ยที่จะเข้ามาแทรกเพื่อให้ค่าขวัญแล้วก็กำลังใจของโบคุโตะเนี่ยแรงขึ้นจนถึงขนาดที่ตบในส่วนของเซตแรกไปได้ ไปต่อกันในส่วนของ Middle Blocker หรือสาย MB กันบ้างดีกว่า ที่เราเนี่ยควรที่จะหาให้ได้เลยนะครับ ก็คือทางฝั่งของซึกิชิมะเคนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าซึกิชิมะเป็นสายตบเร็วนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ชอบตัวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะแนะนำอีกตัวหนึ่งให้นะครับ แต่เอาตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้เป็นสายตบเร็ว แล้วก็เป็นตัวละครที่ทั้งรับแล้วก็ลุกได้ในเวลาเดียวกัน ดูค่าตบดิครับ 182 อ่ะ นี่ยังไม่มีตัวที่หน้าต่าง combo คู่กันนะ ในเรื่องของเกมรับนะครับ อยู่ที่ 144 ถือว่าน้อยมากๆเลยสำหรับคนที่เป็นสาย middle blocker หรือว่าบล็อกจ๋าๆนะครับ แต่ซึกิชิมะตัวนี้ไม่ใช่ตัวบล็อกจ๋า มันเป็นตัวตบชัดๆเลยนะครับผม ความสามารถเนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมก็จะมีพวก skill ที่จะทำให้ตัวซึกิชิมะเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นสายตบเร็วได้โดยแท้เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ระนาบเดียวกัน หรือว่าอยู่ในทีมเนี่ยมาบล็อกคู่ต่อสู้หรือว่าใช้ skill บล็อกนะครับ ค่าโจมตีเร็วของซึกิชิมะเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 3% เลย จะทำให้ซึกิชิมะมีค่าโจมตีเร็วก็คือค่าตบเร็วนั่นแหละที่สูงมากๆ เพื่อที่ซึกิชิมะจะได้ combo การตบที่ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดว่าซึกิชิมะเป็นคนบล็อกเองเนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของการบล็อกที่สูงมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะให้บล็อกแบบจ๋าๆขนาดนั้น อยากจะให้ตัวที่มันสามารถบุกเร็วได้ด้วย อะไรทำนองนี้นะครับ ก็เอาซึกิชิมะไปใช้ได้เลย แต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจในส่วนของตัวบล็อกจ๋าๆนะครับที่เข้ามาล่าสุดเนี่ยจะต้องเป็นตัวนี้เท่านั้น นั่นก็คือคุโระนั่นเองนะครับผมคุโระเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถช่วยเพิ่มในเรื่องของค่ากำลังใจให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยถึง 20% นะครับในกรณีที่โบคุโตะเราเนี่ยมันตบบอลไม่ได้ใช่ไหมถ้าไม่มีค่ากำลังใจที่เต็มหลอดหรือว่าติดลูกไฟนะครับผมก็เอาไอ้ตัวเนี้ยใส่เข้าไปด้วยเลย มันจะได้ combo คู่กันได้นะครับผมทำให้ค่ากำลังใจเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 20% เลย แล้วถ้าเกิดว่าตัวนี้นะครับสัมผัสบอลได้ด้วยเนี่ยจะทำให้ค่า status หรือว่าพารามิเตอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเสิร์ฟเอยตบเอยบล็อกอะไรต่างๆนานาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น แต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเพิ่มให้เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับถือว่า ค่อนข้างเก่งมากๆในเรื่องของการเพิ่ม status ให้เพื่อน แล้วก็ยังเพิ่มในเรื่องของขวัญและก็กำลังใจด้วยนะครับผมทีนี้เรามาต่อกันในส่วนของตำแหน่ง OP กันบ้างนะครับ ก็ตรงๆตัวเลยนะ ถ้าใครที่เล่น OP อยู่ มันจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้แหละ ต้องวากะโทชินะครับผม ที่เป็นสายตบแรง อันนี้คือแนะนำให้เลยนะครับ ใครที่เล่นตบแรงก็ใช้วากะไป เพราะว่าวากะเป็นตัวละครที่ combo ตบแรงได้ค่อนข้างดีนะ แล้ว OP หรือว่าตำแหน่งเนี้ยรู้สึกเหมือนจะมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นด้วยที่เป็นระดับ UR นะครับผม ไม่มี SP เลยสักตัว รวมถึงโอซามุด้วยนะครับ ที่เป็นสายตบเร็ว อันนี้ก็สามารถช่วยเหลือให้กับเพื่อนๆได้นะครับผมสำหรับคนที่กำลังจะเลงอยู่เพราะมันมีแค่ 2 สายเท่านั้น ใครที่จะไปเล่นสายลับเนี่ยจะใช้ตัวไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนคนที่เล่นตบเร็วแล้วก็ตบแรงเนี่ยก็จะมี 2 ตัวเนี้ยที่สามารถใช้งานได้นะครับผมเพราะฉะนั้นใครอยากเลือกตัวไหนก็จัดได้เลยครับไม่มีผิดไม่มีถูก ในส่วนต่อไปเนี่ยก็คือเซตเตอร์นะครับผมเซตเตอร์เนี่ยผมมองว่าอาคาชิเนี่ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการตบแรงมากๆเลยนะเพราะเป็นเซตเตอร์ SP ตัวเดียวที่เข้ามาอยู่ในทีมตบแรงด้วย แถมยัง combo คู่กันกับโบคุโตะได้ด้วยนะครับ แล้วอยู่ทีมเดียวกับโบคุโตะอีก ก็ยังสามารถที่จะเล่นลูกสูตรกับโบคุโตะได้ด้วย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับผมด้วยความสามารถของอาคาชิเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครสายโยนบอลหรือว่าเซตเตอร์ที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบตัวนี้หรือว่าชอบทีมโรงเรียนเนี้ยที่มีโบคุโตะเป็นแกนนำนะครับผมก็เปิดอาคาชิไปด้วยเลยก็ได้ ส่วนเซตเตอร์อีกทีมนึงเนี่ยก็คือสายตบเร็วนะครับผมก็จะมีแค่อาซึมุ ซึ่งสายตบเร็วตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเซตเตอร์ระดับ SP นะ เพราะที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นกรณีของพวกสายบล็อก หรือว่าสายป้องกันซะมากกว่าอย่างซึกาวาระเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการบล็อกเป็นหลักนะครับผมแล้วก็เสิร์ฟแล้วก็ โยนบอลกินตัวอะไรสักอย่างผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน รวมถึงทางฝั่งของเคนมะด้วยนะครับผมที่ใช้ในเรื่องของการรับเป็นหลักนะก็ตรงๆตัวเลย ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบเล่นรับมากกว่าเล่นตบเร็วแล้วก็ตบแรงนะครับผม ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือทางฝั่งของริเบโรริเบโรตอนนี้เนี่ยระดับ SP มีแค่นิชิโนยะตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมตัวอื่นยังไม่มีซึ่ง combo คู่กันกับซึกะด้วย แล้วอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าเราไม่ค่อยได้เล่นสายรับบอลอยู่แล้ว หรือว่าสายป้องกันอยู่แล้วนะครับ ตัวนิชิโนยะตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ได้เลือกมาใช้ หรือว่าอาจจะไม่ได้เปิดเลยเพราะว่ามัน combo คู่กันกับซึกะ ถ้าเกิดว่าจะเอาเรื่องของตัวเซต combo อย่างเดียวนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้แบบตัวแน่น ๆ เลยเนี่ยที่เราเล่นกันอยู่แล้วนะครับผม โดยที่ไม่ต้องเปิดซึกะเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็คือโคโมรินั่นเอง โคโมริเนี่ยก็น่าจะเล่นคู่กันกับซากุสะได้นะครับผม เป็นสายป้องกันจริงๆ แล้วสามารถเซตบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับ เป็นเซตเตอร์ได้ด้วยนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องอีกตัวหนึ่งเลย ถ้าใครอยากจะเปิดเนี่ยมีแค่ 2 ตัวนี้นะครับนิชิโนยะกับทางฝั่งของโคโมริเท่านั้น เลือกเปิดได้เลยครับ ไม่มีตัวไหนผิดตัวไหนถูก เพราะสายตั้งรับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราไม่ค่อยออกมาใช้หรอกครับ หลังๆนี่คือแทบไม่ได้กดใช้แล้วนะ ถึงแม้จะเปิด on ก็ตามนะครับ ที่เอาลิเบโรเข้าเนี่ย แต่ดูดิครับ ผมไม่ได้กดเลือกตำแหน่งไหนเลย ว่าจะให้เขาเข้ามา เพราะว่าทุกตัวของผมเนี่ยถือว่าครบเครื่องหมดแล้ว นอกจากว่าปริมาณเรื่องของพลังงาน หรือว่าความเหนื่อยล้ามันจะ มีผลเนี่ยก็ถึงจะเปลี่ยนตัวสำรองหรือเอาตัวลิเบโร่เนี่ยเข้ามาช่วยแทรกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับ